ผู้เสียหายร้องเจ้าหน้าที่ตำรวจจากภัยอินเทอร์เน็ต กรณีถูกแฮ็กเฟซบุ๊กและนำไปแอบอ้างหลอกให้โอนเงิน พบผู้เสียหายหลายราย เทศบาลตำบลสันปูเลยเปิดพิธีตั้งสัญญาณไฟจราจรสี่แยกท่ารั้ว เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน จังหวัดเชียงใหม่จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการอนุสัญญาระหว่างประเทศ ว่าด้วยการจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติในทุกรูปแบบ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 แห่งนี้นะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 15 กันยายน 2557 ซึ่งก็เป็นประจำแบบนี้ทุกวันทางทีมข่าวของ LC Cable TV เราก็จะมีข่าวท้องถิ่นในรอบพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มาให้ท่านผู้ชมนั้นได้ติดตามกันเช่นเคยครับวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเมื่อเช้าวันนี้นะครับที่เทศบาลตำบลสันปูเลยก็มีการเปิดพิธีการจัดตั้งเสาไฟจราจรนะครับที่บริเวณสี่แยกบ้านท่ารั้วเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนครับ ที่สี่แยกบ้านท่ารั้วตำบลสันปูเลยอำเภอดอยสะเก็ดนายบุญเลิศบูรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และนายสว่างหนักแน่นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสันปูเลยนะครับพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกหลายภาคส่วนรวมกันมาเป็นประธานในพิธีเปิดตั้งสัญญาณไฟจราจรที่สี่แยกบ้านท่ารั้วนะครับก็สืบเนื่องจากที่บริเวณสี่แยกนี้นะครับมักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งทางเทศบาลจึงได้มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อให้สร้างสัญญาณไฟจราจรจนแล้วเสร็จนะครับซึ่งก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาเป็นอย่างมากนะครับในพิธีเปิดนะครับก็มีการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์กรวดน้ำรับพรนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการจำหน่ายสินค้าพื้นบ้านของชาวบ้านในท้องที่เพื่อเป็นการสนับสนุนสินค้าของคนในชุมชนอีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับเมื่อบ่ายวันนี้นะครับมีผู้เสียหายรายหนึ่งได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับกรณีถูกแฮ็ก Facebook นะครับซึ่งทางคนร้ายนั้นก็ได้นำ Facebook ของผู้เสียหายนั้นไปแอบอ้างแล้วก็พูดคุยสนทนากับเพื่อนของผู้เสียหายนะครับและหลอกให้เพื่อนของผู้เสียหายนั้นโอนเงินมาให้ครับ ที่สถานีตำรวจภูธรแม่ปิงนางสาวเยาวนาอาทิตย์ธรรมพร้อมกับผู้เสียหายอีก2รายนะครับก็เข้าแจ้งความกรณีถูกคนร้ายนั้นแฮ็ก Facebook เพื่อเข้าไปหลอกลวงเพื่อนใน Facebook ของนางสาวเยาวนานะครับให้โอนเงินให้โดยผ่านทางบัญชีชื่อว่าพัฒมนเกตวัฒานะครับจากการสืบสวนนะครับก็ทราบว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีของเว็บไซต์ขายของออนไลน์แห่งหนึ่งนะครับโดยทางคนร้ายนั้นก็ใช้วิธีการแฮ็ก Facebook ของนางสาวเยาวนานะครับแล้วก็แอบอ้างว่าเป็นเจ้าตัวนะครับแล้วไปพูดคุยกับเพื่อนใน Facebook ของนางสาวเยาวนา จากนั้นก็ได้วานให้เพื่อนใน Facebook ซึ่งเป็นพนักงานภายในบริษัทนะครับโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร ซึ่งทางผู้เสียหายนั้นก็ได้ฝากเตือนประชาชน และก็อยากให้เรื่องนี้นะครับเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็ควรจะใช้ด้วยความรอบคอบและมีสติ เพื่อที่จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับ เมื่อเช้าวันนี้นะครับก็ได้มีการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการอนุสัญญาระหว่างประเทศนะครับว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติในทุกรูปแบบครับ เช้าวันนี้ที่โรงแรมฮอลิเดย์อินเชียงใหม่นะครับก็ได้มีการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติในทุกรูปแบบให้กับประเทศไทยนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในสนธิสัญญาหลักระหว่างประเทศนะครับด้านสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติ เพื่อการต่อต้านและขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติในทุกรูปแบบนะครับซึ่งปัจจุบันชาติที่เข้าร่วมก็เป็นภาคีแล้วกว่า 176 ประเทศนะครับและประเทศไทยก็เข้าร่วมเป็นภาคีดังกล่าวด้วยนะครับทั้งนี้ประเทศไทยก็ได้จัดทำรายงานผลการดำเนินงานของประเทศไทยฉบับแรกโดยผ่านกระบวนการการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อเป็นการเผยแพร่และดำเนินงานของประเทศไทยตามอนุสัญญานะครับรวมถึงข้อเสนอแนะของคณะกรรมการในการขจัดการปฏิบัติทางเชื้อชาติให้กับประชาชน กลุ่มชาติพันธุ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับได้รับทราบและมีความตระหนักถึงสิทธิ หลักการและสภาพการเกี่ยวกับการขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติของไทย อีกทั้งยังเป็นหนทางเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างทุกภาคส่วนอีกด้วยครับ ข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 แห่งนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นในรอบพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ทางสถานีโทรทัศน์ของเรานะครับเป็นประจำแบบนี้ทุกวัน หากพลาดชมสามารถไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook/LC เชียงใหม่และทาง www.lccabletv.com วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ